ไหน ในขณะที่งานเป็นฝ้านั้นนะครับ เกิดก็เกิดจากอ่าแลกเกอร์นะแลกเกอร์ตัวตัวที่เป็นแลกเกอร์ด้านตัวนี้นะครับ เราจะแก้นะเราจะแก้ทางโดยโดยการใช้ใช้เงานะใช้เงาพ่น พ่นไปบางๆนะครับ แบบนี้ นะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วในจังหวะนั้น เราเราใช้ไดนะ ไดไดเป่าผมนี่แหละนะครับ เป่าเป่า ห่างๆนะครับ อย่า อย่าไปเป่าจี้นะครับ อย่าไปเป่าจี้ ถ้าถ้าเกิดว่าเราเราเป่าจี้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแลกเกอร์เขาเขาจะขึ้นอ่าเป็นเป็นเม็ดเป็นหนังคางคกนะครับนะตรงนี้ต้องต้องต้องระวังด้วยนะครับ นี่ เทคนิคเลยนะ ขึ้นฝ้าขึ้นฝ้านี่เราใช้เราใช้ไดนะครับ เรา เราใช้ แลกเกอร์เงาพ่นก่อนนะครับ แล้วก็เอาแลกเกอร์เอเอาเอาไดนะเป็นตัวเป่านะครับ จะขึ้นจะขึ้นหน่อยเดียวขึ้นขึ้นขึ้นไม่เยอะ ผมก็พยายามที่จะพ่น